สวัสดีครับ คลิปนี้มาเบิ่ง ช่างครับผมเฮ็ดท่อครับ มื้อนี้ ว่างเว้นครับมื้อนี้ว่างเว้น ซ่อมบำรุงรถครับ มาดูงานท่อครับ ขึ้นกันสดๆ เขาเอิ้นอิหยังท่อหยัง ออกข้างมา ตัวนี้เป็นสามนิ้วครับ สาม ออกสี่ครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศการขึ้นท่อการทำนะครับ เลสทั้งเส้นนะครับ กำลังทำแปลนท่อครับ ข้อท่อใส่ข้ออ่อนเรียบร้อยครับ ติดตั้ง เดินสดๆครับ เสียงคือสิดังม่วนอยู่ รถอาจสิเปื้อนแหน่ครับ เพราะว่าวิ่งงานมาครับบ่ได้ล้าง สนใจก็เข้ามาทักมาถามได้ครับ ขึ้นสด ขึ้นไม่สดก็คุยกันดูครับ เน้นทำเองใช้เอง เทอร์โบก็รับติดตั้งครับ ได้ก็สอบถามได้ครับ เดี๋ยวขึ้นอีกท่อนหนึ่งนะครับ โอ้อีกชุดหนึ่ง ครับ คล้ายๆกันนี่แหละ ใส่คันนั้นครับ ทำใส่คันนั้น เอฟ ซี เดี๋ยวคันนี้เสร็จก่อนนะครับ นี่โคมไฟของ รถแมคโครครับ ของเถ้าแก่เซิร์นครับ ใกล้แล้วเด้อใกล้แล้ว เหลือแต่ ติด กี่ยึดไฟปัตตานีครับ เลี่ยงเลี่ยงเลี่ยงจะ หาพอดีแล้วมั้ง เดี๋ยวค่อยมาฟังเสียงครับ มาต่อ อี พี นี้ครับ เริ่ม วางแบบครับ วางแบบแล้ว ทำหน้าแปลนตรงนี้ครับ เป็นสามท่อน ถอด ง่าย ใช้สะดวก เดี๋ยวค่อยยังมาฟังเสียงนะครับ เสียเสียงนะครับ ดังม่วนอยู่ เดินเบา